ตำรวจปราจีนบุรีร่อนเอกสารแจงปมบุกจับปืนในร้านอาหารพบรองอุ๊ก็มาด้วย ตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีร่อนเอกสารแจงปมนปภ.บุกจับปืน6กระบอกในร้านอาหารพบรองอุ๊อดีต รองนายกอบจังหวัดปราจีนบุรีก็มาด้วยมีการพูดคุยกับตำรวจชุดจับกุม จากกรณีพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์ สทองออยรรท ผู้บัญชาการกพจว.ปราจีนบุรีสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องนำชุดนปภ.ปราจีนบุรีบุกตรวจค้นจับกุมอาวุธปืน6กระบอกในวงกินเลี้ยงสังสรรค์ของสจังหวัดปราจีนบุรีในร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างดุเดือดมีการด่าทอชุดจับกุมลั่นแบบนี้ไม่ให้เกียรติกันมันไม่สมศักดิ์ศรีนี่มันปราจีนบุรีบ้านผมจะมาค้นเรื่องอะไรตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ตำรวจภูธรภาค 2 เผยแพร่เอกสารประชาสัมพันธ์ข่าวตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี ตำรวจปราจีนบุรีบุกจับอาวุธปืนในร้านอาหาร วันนี้ 6 กุมภาพันธ์ 68 เวลาประมาณ 11:30 น.พันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์ สทองอ่อยรรทผู้บัญชาการกพ.จังหวัดปราจีนบุรีได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากพลเมืองดีว่ามีกลุ่มบุคคลจำนวนมากพกพาอาวุธปืนเข้ามาทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่หมู่ 1 ต.ประจันตคามอำเภอประจันตคามบนถนนสาย 3078 จึงได้สั่งการให้พันตำรวจเอกคงศักดิ์บุญสืบสุรันรองผู้บัญชาการกพจว.ปราจีนบุรีพันตำรวจเอกชวลิตสุธรรมจารย์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรประจันตคามนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบเหตุดังกล่าว ซึ่งเวลาประมาณ 12:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้เดินทางมาถึงร้านอาหารที่เกิดเหตุพบว่าเป็นสถานที่ที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปใช้บริการได้เพื่อเป็นการตรวจสอบข้อมูลข่าววัดที่ได้รับแจ้งดังกล่าวจึงได้ส่งสายลับเข้าไปในร้านอาหารดังกล่าวเพื่อสังเกตการณ์ซึ่งสายลับได้ส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมทราบว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์ต้องสงสัยพกอาวุธปืนปะปนกับกลุ่มบุคคลจำนวนมาก นั่งทานอาหารภายในร้านอาหารที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้เข้าไปในร้านอาหารดังกล่าวและแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยขอทำการตรวจค้นกลุ่มชายต้องสงสัยดังกล่าว ผลการตรวจค้นพบกลุ่มชายต้องสงสัยจำนวน 6 คนพกพาอาวุธปืนจำนวน 6 กระบอกและเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาและควบคุมตัวกลุ่มชายต้องสงสัยทั้ง 6 คนพร้อมอาวุธปืน 6 กระบอกและเครื่องกระสุนปืนนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี จากการร่วมมือที่ดีของเครือข่ายประชาชนในการแจ้งข่าวอาชญากรรมส่งผลให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมเป็นไปอย่างรวดเร็วสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ไม่เกิดความรุนแรงหรือสูญเสียตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีจึงขอประกาศว่า เราจะไม่มีที่ยืนให้ผู้กระทำผิดกฎหมายหรือบุคคลใดก็ตามที่สร้างความเดือดร้อนเป็นภัยสังคม ขณะที่รายงานข่าวแจ้งว่าภายในร้านอาหารดังกล่าวมีกลุ่มสอบจังหวัดปราจีนบุรีมากินเลี้ยงสังสรรค์กันเพื่อเลือกประธานสภาอบจ.รวมทั้งปรากฏภาพนายกฤษ หรือรองอุกสมพันธ์อดีต รองนายกอบจังหวัดปราจีนบุรีคนสนิทบ้านใหญ่ที่ตกเป็นข่าวพร้อมผู้ติดตามก็มาด้วย